สวัสดีนะคะ วันนี้พัฒนาแก้วเรืองนะคะ วันนี้จะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองนะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราจะทำไว้ใช้เองนะคะ อันนี้คือไข่ ก็คือหัวเชื้อที่เราหมักแล้วนะคะ ในหัวเชื้อที่เราหมักนี้นะคะ จะมีไข่สดนะคะ1ฟองนะคะ น้ำปลา1ช้อน1ช้อนนี่นะคะ แล้วก็มีผงชูรส1ช้อนนะคะ เราก็ใส่รวมกันนะคะ เราใส่รวมกันต่อทุกอย่างรวมกันไปในขวดแล้วเราก็เขย่านะคะ แล้วเราก็หมักไว้3วัน อันนี้คือเราหมักไว้ครบแล้ว3วันนะคะ วันนี้เราจะพามาทำ ว่าเราจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองได้ยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำทั้งหมด 1.5 ลิตรนะคะ ที่เราจะนำมาไว้7ขวดนะคะ นี่7ขวดนะคะ แล้วเราก็จะเอากลวยเนี่ยค่ะ มาใส่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเทเนี่ยค่ะ เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ หัวเชื้อที่เราหมักแล้วนะคะ1ช้อน แล้วเราก็จะเทลงไป1ช้อนต่อ1ขวดนะคะ1ช้อนต่อ1ขวด ขวดนี้เสร็จแล้ว เราก็ไปขวดต่อไป อันนี้ขวดที่2นะคะ ขวดที่2อันนี้ก็จะเป็นขวดที่3ก็เราก็จะใช้1ช้อนเหมือนกันนะคะ ขวดที่3ทีนี้ก็มาขวดที่4นะคะ ขวดที่4มาขวดที่5นะคะ ไข่ไก่1ฟอง เราจะได้นะ ทำได้อยู่ที่7ขวดนะคะ ขวดที่6นะคะ ขวดที่6แล้วก็นี่นะคะ ขวดที่7นะคะ ทีนี้ก็จะเหลือใช่ไหมคะ เหลือนิดนึงเราก็ใส่ไป เติมไปอีกนิด แต่ละขวดอีกนิดหน่อยนะคะ ทำไมเราถึงทำไว้ใช้เองนะคะ เพื่อลดต้นทุนนะคะอย่างสมมติว่าเราอาจจะปลูกผักไม่เยอะอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไว้ใช้เองได้นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ บางสูตรอาจจะใส่หลายอย่างนะคะ แต่สูตรของเราเนี่ย เราจะใส่แค่3อย่างอะค่ะ เราจะเน้นอยู่ที่การหมักไข่นะคะ คือเราจะหมักไข่ไว้3วันนะคะ พอหมักไข่แล้วเนี่ย เราต้องเอาไข่ที่เราหมักเนี่ยค่ะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ อันนี้ก็เหลือนิดหน่อย เราก็เติมไป เติมไปอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเอาความรู้แบบให้เพื่อนๆอ่ะ ใครที่ปลูกผักเหมือนเราอ่ะ สามารถเอาไปทำตามได้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะปิดขวดนะคะ เราก็จะปิดขวด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเขย่า นะคะ จากน้ำใสๆเนี่ยนะคะพอเขามีหัวเชื้อเข้าไปเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นี่นะคะ ถามว่าเราได้สูตรมาจากไหน แล้วก็ได้สูตรมาจากออนไลน์แล้วนี่แหละค่ะ นะคะ ก็ อย่างที่บอกล่ะค่ะ โลกออนไลน์อ่ะ เราสามารถเรียนรู้อะไรได้มากมายนะคะ อันไหนที่เราทำไม่เป็นน่ะ เราก็สามารถมาหาข้อมูลได้ นะคะ เนี่ย ถ้าเราเป็นนักแสวงหาค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลนะคะ เราก็มาเขย่าเขย่าอย่างนี้เลยนะคะ นี่เขย่าทั้งหมด7ขวดนะคะ พอเราเขย่าให้เข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปตั้งตากแดดไว้นะคะ ทำไมต้องตั้งตากแดดใช่ไหมคะ ก็คือเพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือเราใช้แสงนะคะ เพื่อทำให้การเดินเชื้อนะคะ พอเราไปตากแดดแล้วเนี่ย เราจะเขย่าวันละ1ครั้ง นะคะ ถ้ามีเวลาเราก็เขย่า1ครั้ง หรือว่าเราจะเขย่าขวดเช้าเย็นก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปตั้งตากแดดนะคะ นี่มาค่ะ มาค่ะ นี่เราจะมาตั้งอย่างนี้เลยนะคะ ตั้งตากแดดอย่างนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เราจะมาตั้งไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาได้รับแสงแดด อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นเนี่ยนะคะ ลองเอาไปทำใช้ดูนะคะ ใครที่ปลูกผัก ไว้กินเองแบบอยากปลูกแบบ ปลอดสารพิษอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราก็มาตั้งนะคะ ขวดเนี่ย เราก็จะมีฉลากใช่ไหมคะ ให้เราแกะฉลาก ใช่ค่ะ อันนี้เอามาตั้งนะคะ ตั้งไว้ ให้เขาเจอแดดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นถังของเราที่เราทำเป็นแล้ว อันนี้คือเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเคล็ดลับมาบอกนี่แหละค่ะ ให้ทุกคน ใครที่สามารถจะทำตามเราได้นะคะ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวเราจะจดสูตรไว้ใต้คลิปนี้นะคะว่า ต้องใส่อะไรยังไงบ้างเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจและอยากไปทำนะคะ บอกแล้วว่าโลกออนไลน์ไม่มีอะไรตายตัวค่ะ เราสามารถนำความรู้ หรือมาหาความรู้ในโลกออนไลน์ได้ทุกอย่าง นะคะ เพียงแต่เราใช้ออนไลน์ให้ถูกวิธีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้ละค่ะ ถ้าใคร ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์มาถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ